สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามาดูมาชมในช่องหม้อแปลง MR-P วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องหม้อแปลง เรื่องของเฟสของหม้อแปลงว่าเป็นยังไง พอดีมี เอฟ ซี ได้สอบถามมาก็เลย คิดว่าถ้าตอบส่วนตัวมันก็จะทำให้เข้าใจแค่คนเดียว ก็เลยคิดว่าทำคลิปเรื่องนี้มา เพราะว่ายังไม่ค่อยเห็นมีท่านใดทำก็เลยจะลองมาอธิบายดู ไม่รู้ว่าจะเข้าใจเข้าใจกันสักแค่ไหน ก็คือไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นไฟแบ็กก็จะประมาณนี้ก็คือขดนี้จะเป็นขดไฟออกอืมขดไฟออก ขดไฟออกนี่เราจะพันกี่ step เราจะเอาไฟกี่ระดับก็ขึ้นอยู่ที่เรา ก็คือเราจะต้องคำนวณว่าไฟระดับที่หนึ่ง step ที่หนึ่งเราจะเอาไฟเท่าไหร่ step ที่สองเราจะเอาไฟเท่าไหร่ step ที่สามเราจะเอาไฟเท่าไหร่ ส่วนมากก็ทำกันประมาณห้า step สูงสุดนะก็พื้นฐานก็จะเป็น step หนึ่ง step อ่าไฟระดับเดียวก็จะพันอยู่แค่นี้ พันครบจำนวนรอบที่พันแล้วก็ออกมาขดเข้าขดออก ถ้ายาสอง step ก็แถบออกมาอ่าพันได้อย่างสมมติว่าพันไปร้อยห้าสิบรอบ พอเอาแถบออกมาปั๊บแล้วก็พับเข้ามา แล้วก็พันต่อไปอีก คราวนี้ไอ้กรณีอย่างไฟแบ็กทั่วไป ไฟแบ็กทั่วไปเขาก็จะพันขดไฟออกไอ้ขดไฟเข้าเนี่ย ก็จะพันไป อย่างเริ่มต้นฝั่งขวามือเออฝั่งซ้ายมือ พันไป ตามจำนวนรอบตามสูตรตามตำรับตำราแต่ละอาจารย์ จบเสร็จปั๊บก็ออกมา อันนี้จะเป็นเฟสเดียวหนึ่งเฟส ก็คือพันลวดอย่างเช่นลวดเบอร์สิบแปดอ่าลวดเบอร์สิบแปดหรือว่าลวดเบอร์สิบหกสิบเจ็ดก็แล้วแต่ว่าท่านใดจะพันประมาณไหน จะคำนวณแล้วจะใช้ลวดสเปคประมาณไหน ก็ขึ้นอยู่แต่แต่ละบุคคล คือมันไม่มีสูตรตายตัว แต่มันก็มีแค่แบบหลักการพื้นฐาน อ่าอย่างตัวนี้ขดไฟเข้าผมจะเขียนง่ายๆ คราวนี้พอขดไฟเข้าเริ่มจากฝั่งซ้ายมือ ต่อมาก็จะเป็นขดทิก เพราะว่าองค์ประกอบมันจะต้องมีขดทิกด้วย ถ้าไม่มีขดทิก มันก็ต้องมีการสร้างวงจรไดขึ้นมา ถ้าไม่สร้างวงจรไดก็ต้องใช้การไดจากขดทิก ไอ้จุดไฟเข้าเริ่มจากฝั่งซ้ายมือขดทิกเราต้องมาเริ่มจากฝั่งขวามือ แต่ทุกขดจะต้องพันไปในทิศทางเดียวกันอย่าไปพันกับเฟสอย่าไปพันกับทางเพราะว่าถ้าพันกับทางปั๊บ มันก็จะให้ระบบทำให้ระบบมีปัญหาเพราะว่าก็เหมือนกับ เอาแม่เหล็กอะขั้วบวกกับขั้วบวกมาหากัน มันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเอาขั้วบวกกับขั้วลบมาหากันปั๊บมันก็จะมีปฏิกิริยานั่นแหละ เพราะว่า ไฟ ถ้ามันวิ่งไปในทิศทางเดียวกันมันก็จะเป็นขั้วเดียวกันถ้าวิ่งกลับทางมันก็จะเป็นคนละขั้วมันก็จะเกิดการ ผลักกันก็เกิดปฏิกิริยา อันนี้ตามความเข้าใจของผมนะแต่ท่านอื่นไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมทดสอบทดลองมาก็จะประมาณนี้ คราวนี้อย่างอีตัวนี้ หนึ่งเฟสอ่าหนึ่งเฟสเสร็จแล้ว พอต่อมาก็จะเป็นสองเฟส สองเฟสตัวนี้ก็จะเป็นสองเฟส ซี ที ไอ้ขดไฟออกเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกันอ่าก็เป็นพื้นฐานเดียวกัน อันนี้ขดไฟเข้า แต่ขดไฟเข้า ซี ที เราก็จะพันอย่างสมมุติว่าผมพันไปยี่สิบรอบ พันมาครบยี่สิบรอบ ผมก็จะแถบออกมาแล้วก็พันไป อีกยี่สิบรอบแล้วก็แถบออกมาอย่างเงี้ยก็จะเป็น เฟสที่หนึ่งเฟสที่สองหรือว่าจะเฟสที่หนึ่งเฟสที่สองก็ขึ้นอยู่ที่เรา ไอ้ตัวนี้ ถ้าจะทำเป็นไฟกระพริบ ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องทำไอ้ตัวเขาเรียกไม่ต้องทำตัวทิก แต่ถ้าไม่ใช่ไฟกระพริบ ก็จำเป็นต้องใช้หลักการเหมือนกันกับตัวไอ้ไฟแบ็ก อันนี้เป็นเขาเรียกว่าสองเฟสแบบ ซี ที อันนี้ไอ้ตัวขดทิกนี้ก็เหมือนกันถ้าเราพันเริ่มพันขดไฟเข้าจากฝั่ง ซ้ายมือ ขดทิกเราต้องเริ่มจากฝั่งขวามือ หรือว่าเราเราจะพันจากฝั่งซ้ายนี่ก็ได้พอพันเสร็จปั๊บไอ้จุดเริ่มต้นฝั่งซ้ายเนี่ยเราก็บิดมาหาฝั่งขวาไขว้ไว้ ไอ้จุดฝั่งขวาก็ไขว้มาฝั่งซ้ายเพราะว่าถ้าไม่งั้นเวลาเราไปประกอบ ในทิศทางเดียวกันปั๊บมันไม่ติดเราจะต้องมาไขว้ทีหลัง มันก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ส่วนมากผมจะไขว้ตั้งแต่ตอนผมพัน ไอ้ตัวขดทิกนี่ก็ตามสูตรคำนวณมาปั๊บแล้วก็แถบออกมา แล้วก็พันไปต่อ แล้วก็ออกมาก็เป็นจุดสิ้นสุด ทีนี้อย่างไอ้ตัว สองเฟสแบบ ซี ที เนี่ย C หรือว่าจะเรียกกัน ซี ที เวียดนาม ไอ้จุดตรงนี้ จุดขดทิกเนี่ย กับจุดไฟเข้า เราจะมี R คอมอยู่ เราจะมี R อยู่ ก็ R ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่ที่สูตรว่าใครจะคำนวณใช้ประมาณเท่าไหร่ คราวนี้การต่อจุดสวิตช์ก็จะต่ออยู่จุดนี้แหละ เราก็จะป้อนไฟมา ป้อนไฟมาเลี้ยงไว้ตรงจุดไฟสายไฟเข้า แล้วก็แยกแยกตัวขดทิกออกมา แล้วไอ้สายสายสวิตช์เราก็จะออกมาอย่างงี้ อ่าเนี่ย ไอ้จุดตรงนี้เราก็ทำสวิตช์กด ไม่รู้สัญลักษณ์สวิตช์เขาเขียนยังไงกันไม่รู้ ผมก็ไม่แน่ใจ อ่า ผมทำไว้ประมาณนี้ ทำสวิตช์กด แต่ไอ้สวิตช์กดตรงนี้ มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่ง คือถ้าสวิตช์มันจุ่มน้ำหรือสวิตช์มันเปียกเปียกน้ำ มันก็จะทำให้เครื่องทำงาน ก็คือเครื่องมันจะทำงานไม่เต็มร้อย แต่เครื่องมันจะทำงานประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นวิธีการป้องกันง่ายๆ ก็จะเอาดีเลย์ อ่า ดีเลย์มา control มาควบคุมตัวนี้ เพราะเวลาเราปล่อยไฟเข้าดีเลย์ มันถึงค่อยจะมาสั่งงาน แล้วไอ้สายที่สวิตช์ที่เราใช้สั่งงานผ่านดีเลย์ จุ่มน้ำมันก็ไม่เป็นไร หรือว่าโดนความชื้นมันก็ไม่เป็นไร มันจะไม่ทำให้ไฟจ่ายออกไป ก็คือเป็นเรื่องของความปลอดภัย อันนี้เรียก ซี ที ไอ้จุดที่แท็บเนี่ย ผมจะเรียกเป็น ซี ที จุดแท็บทั้งสอง คราวนี้ไอ้สูตรไฟออกเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกัน ทุกตัวก็คล้ายๆกันหลักการนั่นแหละ แล้วทิศทางของการพันก็เหมือนกัน คราวนี้จะมาพูดถึงไอ้ตัวสองเฟส สองเฟสแบบ flyback สองเฟสแบบ flyback นี่ก็ไอ้จุดไฟเข้า นี่มันจะมีแตกต่างแค่จุดไฟเข้า จุดไฟออกเหมือนเดิม ขดทิกก็เหมือนเดิม แต่จุดไฟเข้าเนี่ย เราจะจับรวบสองเส้น ถ้าเราจะทำสองเฟส อย่างเช่นพวกหม้อสิบหกปุ่ม สิบหกปุ่มเนี่ย เขาจะใช้ฝั่งละแปดปุ่ม แล้วเขาจะทำออกมาเป็นสองเฟส อย่างหม้อตลาดทั่วไปเนี่ย หรือว่าไอ้ที่ทำทำกันทั่วไปเนี่ย อย่างที่ทำขายกันทั่วไปนี่ก็จะเป็นเฟสเดียว บางท่านก็จะทำเป็นสองเฟส บางท่านก็จะทำเป็นสามเฟสนั่นแหละแต่พูดถึงว่ามันแตกต่างกันไหม มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันหรอก มันก็ไอสูตรสำหรับตำราเดียวกัน แต่เพียงแค่ว่ามันก็มาแตกต่างกันแค่ว่า รอบลวด รอบลวดไฟเข้า รอบลวดไฟออก รอบขดทิก และก็ค่า R พวกนี้เลย สิ่งที่แตกต่างกัน ก็คือไอ้รอบไฟเข้าเนี่ยเราจับสองเส้น พอจับสองเส้นปั๊บเราก็พันไป อย่างสมมติว่าพันไปสี่สิบรอบ แล้วก็พันไปสี่สิบรอบ พอพันเสร็จปั๊บเราก็มาแยกแยกปลายออกมา อ่าแยกปลายเฟสที่หนึ่งเฟสที่สองออกมา คราวนี้ชุดขับก็จะมี ชุดกำลังเนี่ยมีอยู่สองชุด อ่า อย่างชุดที่หนึ่ง ชุดที่สองไอ้ตัวนี้ก็มาหาชุดที่สองไอ้ตัวนี้ก็มาหาชุดที่หนึ่ง แล้วก็จะมี ชุด trig ก็มาขับตัวนี้นั่นแหละชุด trig ทรานซิสเตอร์ไอ้ชุดไดเนี่ยเราจะใช้ตัวเดียว แต่ส่วนมากของตลาดก็จะใช้ตัวเดียว ก็จะ trig มาตัวเดียว แล้วก็มา ขับออก ก็คือของตลาดมันจะ trig มาตัวเดียว แล้วก็มาแยกใช้ไดโอดแยก ใส่ไดโอดไปสองตัว แล้วก็มาขับ อีตัวสามเฟส สามเฟสแบบ flyback ก็ไม่ต่างอะไรกันกับสองเฟส แต่สามเฟสแบบ flyback เขาจะคำนวณว่า แกนขนาดนี้เราจะใช้ลวดเบอร์เท่าไหร่ แต่ส่วนมากเขาก็จะใช้ลวดประมาณเบอร์สิบแปดสำหรับแกนสองแอมป์ สามเฟสเขาก็จะจับรวบสามเส้นเลยอ่ารวบจุดทางเข้าเนี่ย รวบไปสามเส้น แล้วก็พันตามรอบ ออกมาปั๊บเขาก็มาแยกปลายออก อ่า แยกปลายออกเป็นเฟสที่หนึ่งเฟสที่สองเฟสที่สาม และไอชุดตัวขับเนี่ยเขาก็จะออกมาเหมือนกันนี่แหละ ก็คือ จากสองเฟส มีชุดกำลังสองชุด พอเป็นสามเฟส ก็จะมีชุดกำลังสามชุด อืม ชุดกำลังเนี่ยสามชุด ก็จะแยกมา อ่า ชุดสาม ชุดสอง ชุดหนึ่งก็จะแยกออกมาอย่างเงี้ย ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าดูจะเข้าใจกันหรือเปล่า ก็ผมก็ไม่ได้เก่งอะไร คราวนี้ไอ้ชุดขด trig เนี่ย ก็เหมือนกัน เหมือนกันกับเฟสหนึ่งสองเฟสสามเฟส ขด trig ก็เหมือนกัน อันนี้พูดถึง สูตรตำรับของ flyback คราวนี้ พอมาเป็นสามเฟสอย่างของของตลาดอ่ะ เขาจะใช้ทรานซิสเตอร์ได มาตัวเดียว คราวนี้ ก็จะขับออกจากขา C เนี่ยออกมาแล้วก็มาแยกเป็นไดโอดสองตัว แยกเป็นไดโอดสองตัว คือตัวหนึ่งจะมาขับ ชุดหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะมาขับสองชุด อย่างนี้ ถ้าเราอยากจะให้มัน เสถียรกว่าเดิม เราก็ขนานเลย ขนานไอ้ทรานซิสเตอร์ตัวชุดเนี่ย มันจะมีอ่าขา B ขา C ขา E เราขนานขาขา E กับขา B เข้าไปหากัน แล้วเราแยกขา C เนี่ยออกมา เราขนานทรานซิสเตอร์เป็นเบอร์เดียวกันเนี่ยเข้าไป เพราะว่า ถ้าเราไปใช้เบอร์อื่น มันก็จะเกิดการขับที่ไม่เท่ากัน หรือว่าพูดง่ายๆว่ามันจะเกิดการ ร้อน ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เพราะอะไร เพราะไอชุดกำลังไอชุดไดเนี่ย ในเมื่อ ไอตัวเนี้ย มัน ช้า ไอตัวนี้มันเร็ว ไอตัวช้านี่ก็จะถูกไอตัวเร็วดึง หรือว่าไอตัวเร็วก็จะถูกไอตัวช้ารั้งไว้ มันก็เลยทำให้เครื่องมันมีปัญหา เครื่องมันไม่เสถียร เครื่องมันร้อน อย่างเงี้ย ก็คือ มันค่อนข้างที่จะดูเหมือนง่าย แต่รายละเอียดมันค่อนข้างที่เยอะ นั่นแหละ ดังนั้น เราก็ขนานขา E ขา B ออกไป ทำเป็นชุดได สองตัวก็ได้ หรือจะเอาเป็นแยกอิสระเลย สามตัวเรียงกันสามตัวเนี่ย มันก็จะเป็นขับตัวละชุด อ่า ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง ชุดที่สาม แค่เอาทรานซิสเตอร์ตัวนี้มาขนานกันเรียงกันไปเลย แล้วก็แยกขา C ออก แล้วก็เอาไดโอดมาต่อจากขา C ไปขับแค่นั้น นั่นแหละหลักการง่ายๆ ถ้าเราเข้าใจหลักการมาแล้วมันก็ไม่ได้ยาก ยังไงแล้วก็ ถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ยังไงแล้วก็ ขอบคุณขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามาดูมาชม สวัสดีทุกท่าน